โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร
ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่การนำเสนอผลงาน Best Practice ประเภทครู ผลงาน บริษัทสร้างการดีสรรสร้างธุรกิจสุจริตด้วย Honest Model จัดทำโดยนางหนึ่งฤทัยมากก้อน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านน้ำโจน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม ความสำคัญของผลงานนวัตกรรม เหตุผลที่เกิดจากแรงบันดาลใจ เนื่องจากในปัจจุบันการพัฒนาของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน ทำให้ประชาชนทั่วไป รวมไปถึงเยาวชนและวัยเด็ก สร้างนิสัยทุจริตโดยไม่รู้ตัว จากเรื่องเล็กๆ จนกระทั่งกลายเป็นเรื่องใหญ่ ทำให้สังคมไทยต้องเผชิญหน้ากับปัญหาหลายด้าน ที่เกิดจากปัญหาด้านจิตใจของคนในสังคม ที่เสื่อมลงทางวัฒนธรรม ศีลธรรม การเมือง เศรษฐกิจ สังคม ก่อให้เกิดปัญหาที่สำคัญ โดยเฉพาะปัญหาคอร์รัปชัน ที่มีสาเหตุมาจากปัญหาด้านคุณธรรมจริยธรรม ที่สั่งสมมาโดยไม่รู้ตัว เยาวชนติดเกม ติดโทรศัพท์ มีอารมณ์ร้อนเมื่อถูกขัดใจ โครงการโรงเรียนสุจริต เป็นโครงการหนึ่งที่ดำเนินการจัดกิจกรรม เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต และมีกิจกรรมบริษัทสร้างการดี เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ใช้ในการปลูกฝังให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะดังกล่าว จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต โดยใช้รูปแบบ Honest Model สอง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี มีทักษะกระบวนการบริหารจัดการบริษัทสร้างการดี มีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี และคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน สาม เพื่อให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตอยู่ในระดับดีขึ้นไป สอง คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีมีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาม คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีมีทักษะกระบวนการการบริหารจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดีอยู่ในระดับดีขึ้นไป สี่ คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีมีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดีอยู่ในระดับดีขึ้นไป ห้า คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนอยู่ในระดับดีขึ้นไป เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตด้วยรูปแบบ Honest Model และมีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี มีทักษะกระบวนการในการบริหารจัดการ มีเจตคติที่ดี และคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรม บริษัทสร้างการดี สรรสร้างธุรกิจสุจริตด้วย Honest Model ควบคุมการทำงานด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีดังนี้ ขั้นวางแผน ศึกษาแนวคิดทฤษฎีหลักการที่ใช้ในการแก้ปัญหา แล้วพัฒนาออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ศึกษาขั้นตอนกระบวนการดำเนินงานของบริษัทสร้างการดี กำหนดแผนการดำเนินงานตามรูปแบบของ Honest Model ขั้นดำเนินการ การดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีตามรูปแบบ Honest Model มีดังนี้ หนึ่ง รับสมัครสมาชิกคณะกรรมการบริษัทสร้างการดีตามความสมัครใจโดยไม่ได้บังคับ สอง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีให้แก่คณะกรรมการ เพื่อให้ทราบบทบาทหน้าที่และแนวทางการดำเนินงานของบริษัทสร้างการดี สาม คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีมีการประชุมคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่มาจากความสนใจและแรงบันดาลใจที่อยากจะนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทสร้างการดี สี่ คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีมีการประชุมวางแผน แบ่งบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน คัดเลือกประธานบริษัทและจัดทำโครงสร้างคณะกรรมการบริษัทสร้างการดี ห้า มีการจัดหาเครือข่ายร้านค้าในชุมชน เพื่อใช้ในการขายส่งสินค้าของบริษัทสร้างการดี หก มีการติดต่อร้านค้าในชุมชนในการจัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์และวัตถุดิบ ที่ใช้ในการผลิตสินค้าของบริษัทสร้างการดี เจ็ด สร้างแฟนเพจ เฟซบุ๊ก บริษัทสร้างการดีโรงเรียนบ้านน้ำโจน นำเสนอกิจกรรมต่างๆของบริษัทสร้างการดี เชิญชวนให้ผู้ที่สนใจเข้าศึกษาดูงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดี แปด คณะกรรมการบริษัทสร้างการดี มีการสำรวจความต้องการของตลาด เก็บสถิติ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาและผลิตให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า เก้า คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการ ที่ปรึกษาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ สิบ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากทางโรงเรียนเพื่อใช้ในการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สิบเอ็ด คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีดำเนินกิจกรรม ผลิตสินค้าร่วมกัน และร่วมกันออกแบบผลิตภัณฑ์ตราสัญลักษณ์สินค้าและร่วมกันจัดจำหน่าย สิบสอง คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีมีการจัดทำบันทึกการทำงาน และจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย อย่างต่อเนื่อง ขั้นตรวจสอบ มีการประเมินคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต โดยใช้แบบสังเกตพฤติกรรมตามโครงการของโรงเรียนสุจริต มีการประเมินการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โดยคณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการกลั่นกรอง คณะกรรมการจัดทำระเบียบและข้อตกลง และคณะกรรมการบริษัทสร้างการดี สรุปผลการประเมินคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต และผลการดำเนินงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ขั้นปรับปรุงและพัฒนา นำผลจากการประเมินมาวิเคราะห์หาจุดอ่อน จุดแข็ง ข้อดีข้อเสีย แล้วนำไปปรับปรุงพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงาน ได้รูปแบบการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สรรสร้างธุรกิจสุจริตด้วย Honest Model ดังนี้ H. Happy การทำงานอย่างมีความสุข O. Organizing การจัดการอย่างเป็นระบบ N. Network การสร้างเครือข่าย E. Explore การสำรวจความต้องการ S. Support การสนับสนุน T. Teamwork ทีมงานเข้มแข็ง ผลสัมฤทธิ์ หนึ่ง การประเมินคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ได้มาจากการทำแบบประเมินคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ได้ผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านทักษะกระบวนการคิด นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าสาม ด้านความมีวินัย นักเรียนมีวินัย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ด้านซื่อสัตย์สุจริต นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่ศูนย์ ด้านอยู่อย่างพอเพียง นักเรียนมีความพอเพียงคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสองศูนย์ ด้านมีจิตสาธารณะ นักเรียนมีจิตสาธารณะ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ สอง การประเมินโครงการบริษัทสร้างการดี ได้จากการทำแบบประเมินโครงการบริษัทสร้างการดี ได้ผลการประเมินดังนี้ ด้านความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดเก้าห้า ด้านทักษะกระบวนการบริหารจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดหกเก้า ด้านเจตคติที่มีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดเจ็ดหก ด้านคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ประโยชน์ที่ได้รับ ประโยชน์ต่อนักเรียน หนึ่ง นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะกระบวนการคิด สอง นักเรียนได้รับการพัฒนาคุณลักษณะความมีวินัย สาม นักเรียนได้รับการพัฒนาคุณลักษณะความซื่อสัตย์สุจริต สี่ นักเรียนได้รับการพัฒนาคุณลักษณะการอยู่อย่างพอเพียง ห้า นักเรียนได้รับการพัฒนาคุณลักษณะการมีจิตสาธารณะ หก นักเรียนมีรายได้เสริมจากการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ประโยชน์ต่อครู หนึ่ง ครูได้พัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้กับนักเรียน สอง ครูมีเครือข่ายร่วมกันในการพัฒนากิจกรรมบริษัทสร้างการดี และได้รับการยอมรับจากคณะครูโรงเรียนต่างๆ ในการมาศึกษาดูงานโครงการโรงเรียนสุจริต ประโยชน์ต่อโรงเรียน โรงเรียนได้รูปแบบการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ด้วยรูปแบบการดำเนินงาน Honest Model สอง โครงการโรงเรียนสุจริตของโรงเรียนบ้านน้ำโจนเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานทางการศึกษาและสถานศึกษาทั่วไป Best Practice สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ทักษะกระบวนการคิด นักเรียนมีการประชุมคัดเลือกกิจกรรม คัดเลือกคณะกรรมการ และแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนสามารถคัดเลือกกิจกรรมที่จะใช้ในการดำเนินงานในบริษัทสร้างการดี คือน้ำชงพร้อมดื่มที่มีหลากหลายรสชาติ และแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบออกเป็นฝ่ายต่างๆในการดำเนินงาน มีวินัย นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ตรงต่อเวลา มีความเป็นระเบียบรอบคอบในการทำงาน มีความสามัคคี และสามารถทำงานร่วมกันได้ ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ตรงต่อเวลา สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซื่อสัตย์สุจริต การทำผลิตภัณฑ์โดยใช้ส่วนผสมเหมือนเดิมทุกครั้ง การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การจัดทำเอกสารจัดซื้อจัดจ้าง ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนได้จัดทำผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่าย และมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย จัดทำเอกสารจัดซื้อจัดจ้างที่ตรงกับความเป็นจริง อยู่อย่างพอเพียง การใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างประหยัดคุ้มค่า สามารถนำทรัพยากรในท้องถิ่นมาใช้เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการทำงาน ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน รู้จักเก็บออม และใช้วัตถุดิบอย่างประหยัดและคุ้มค่า มีจิตสาธารณะ การร่วมมือกันในการดำเนินกิจกรรม ร่วมกันนำสินค้าไปจำหน่าย และช่วยกันประชาสัมพันธ์ การทำกิจกรรมหลังเลิกเรียนและวันหยุดเสาร์อาทิตย์ การจัดสรรผลกำไร ซื้ออาหารและเครื่องดื่มมอบให้คนชราในชุมชน ผลที่ได้รับ นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ มาผลิตน้ำชงพร้อมดื่มให้เพียงพอต่อการจำหน่าย และมีจิตสาธารณะต่อคนชราในชุมชน กิจกรรมที่สอดคล้องกับปฏิญญาโรงเรียนสุจริต การปลูกฝัง กล่าวคำปฏิญญาโรงเรียนสุจริตสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง จัดการเรียนการสอนวิชาต้านทุจริตศึกษาในทุกระดับชั้น จัดทำโครงการโรงเรียนสุจริต ผลที่เกิดขึ้นนักเรียนมีความเข้าใจและตระหนักถึงโทษและวินัยหากประพฤติตนทุจริต การป้องกัน ให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับการต่อต้านทุจริต การแสดงสัญลักษณ์การป้องกันทุจริตทุกรูปแบบ การจัดกิจกรรม การเรียนการสอนวิชาต้านทุจริตศึกษาในทุกระดับชั้น ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนรู้จักวิธีป้องกันและหลีกเลี่ยงการทุจริต นักเรียนปฏิเสธพฤติกรรมการทุจริตได้ การสร้างเครือข่าย การประชาสัมพันธ์กิจกรรมในเว็บไซต์ของโรงเรียน เพจ เฟซบุ๊ก ยูทูบ กลุ่ม ไลน์ ผลที่เกิดขึ้น โรงเรียนต่างๆ ขอเข้าร่วมศึกษาดูงานโครงการโรงเรียนสุจริต ชุมชนให้ความช่วยเหลือส่งเสริมโครงการโรงเรียนสุจริต และกิจกรรมบริษัทสร้างการดีของนักเรียน ปัจจัยความสำเร็จ ปัจจัยภายใน ผู้บริหารให้การสนับสนุนและให้คำปรึกษา ครูมีการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่อง นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ สามารถทำงานร่วมกันได้ มีความกระตือรือร้น และมีจิตสาธารณะ งบประมาณมีเพียงพอสำหรับการดำเนินกิจกรรม โรงเรียนมีความพร้อมในเรื่องของสถานที่และวัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม บริษัทสร้างการดี ปัจจัยภายนอก การมีส่วนร่วมของเครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน ร้านค้าชุมชนให้ความร่วมมือเป็นแหล่งรับซื้อผลิตภัณฑ์ของนักเรียนเพื่อจำหน่ายให้กับผู้ปกครองในชุมชน หน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม ส่งเสริมให้สถานศึกษาจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนตามแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนสุจริต บทเรียนที่ได้รับ ครูนำรูปแบบการดำเนินกิจกรรม Honest Model บูรณาการกับกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สามารถส่งเสริมให้กิจกรรมบริษัทสร้างการดีประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และสามารถส่งเสริมให้นักเรียนต่อยอดการดำเนินกิจกรรมได้ เช่น การพัฒนาสูตรน้ำชงพร้อมดื่ม การนำสมุนไพรในท้องถิ่นมาใช้เป็นส่วนประกอบ การปรับปรุงรูปแบบของฉลากผลิตภัณฑ์ หรือการคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ครูสามารถนำรูปแบบการจัดกิจกรรมแบบ Honest Model บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ จัดกิจกรรมแบบ Active Learning ทำให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นและได้ทำงานร่วมกันเป็นทีม ชุมชนเกิดความภาคภูมิใจและรู้สึกมั่นใจในการจัดกิจกรรมของบริษัทสร้างการดี ที่สามารถส่งเสริมให้ลูกหลานเป็นคนดี มีความรู้ มีทักษะอาชีพ และมีเจตคติที่ดีต่อการทำงานและสุจริต การเผยแพร่ สามารถรับชมกิจกรรมผ่านทาง เฟซบุ๊ก บริษัทสร้างการดี โรงเรียนบ้านน้ำโจน และทาง YouTube การได้รับการยอมรับ ชุมชนให้การยอมรับและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งงบประมาณในการสนับสนุนให้ลูกหลานสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับบริษัทสร้างการดี โรงเรียนต่างๆให้การยอมรับและติดต่อขอเข้าศึกษาดูงานโครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลที่ได้รับ ได้รับรางวัล Best Practice ครูโรงเรียนสุจริต รางวัลดีเยี่ยมระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม ได้รับรางวัลกิจกรรมบริษัทสร้างการดี รางวัลดีเยี่ยมระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม ได้รับคัดเลือกให้เป็นแกนนำโรงเรียนสุจริตระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม ข้อเสนอแนะในการทำ Best Practice การจัดกิจกรรม Honest Model บูรณาการเข้ากับกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ซึ่งคณะครูสามารถนำเอารูปแบบการจัดกิจกรรม Honest Model ไปปรับใช้กับกิจกรรมอื่นๆได้ เช่น การจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หรืออาจเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น หรือนำไปปรับใช้กับการดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆในสถานศึกษา ซึ่งรูปแบบการจัดกิจกรรม Honest Model อาจเป็นแนวในการปฏิบัติ สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้